เอาตั้งใจ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อลูกพาเที่ยว
แล้วอธิษฐานจิตนึกระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในองค์พระธาตุ
เราได้ชวนเพื่อนๆมาเวียนเทียน
นั้นก็คือพระพุทธเมตตา
เนื่องในวันวิสาขบูชาที่วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ
แล้วระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางบ้าน
โดยเรามา3 คนพ่อลูก
คือพระพรหม
เพื่อนๆร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผม
พระพรหมเป็นใครเราพระคุณพ่อพระคุณแม่ของเรานะครับโหรจีนโบราณได้ทำนายทายทักว่าบุคคลผู้นี้เจ้าภาพนี้ตกปีชงนะครับก็ขอแก้ชงตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี มีชัยนะอาจจะรุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกลไปรถไปเรือได้รับแต่ความปลอดภัยอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติปิอิสาธุนะดังนั้นพี่น้องมาทำตรงนี้ แล้วก็จะสะดวกสบายได้รับความอบอุ่นใจท่านก็ตกปีชงแล้วก็บอกนะครับไปตรวจสอบดูปีจรเนี่ย100%เนาะนะครับดังนั้นพี่น้องก็ปีไหนไปตรวจสอบดูได้นะถ้าเราไม่ตกเราก็ปักปีเกิดของเราไม่ให้มันคลอนแคลนเอาไม้มงคลและอธิษฐานแล้วก็ปักลงไปที่ปีเกิดนะครับเราก็ไม่ต้องกล่าวชงกันละนะเอาเชิญเลยนะพี่น้อง ยังเปิดโอกาสให้พี่น้องได้ต่อได้ติดกับพระป่าลอยฟ้าสายนี้อยู่นะพระป่าลอยฟ้าสายนี้เป็นสายที่เขาเรียกว่าบุญพระป่ามงคล นะกับนมัสการพระ บรมสารีริกธาตุนะครับหรือว่าพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นะเท่าไรก็ต่อได้นะ20 บาท100 บาท50 บาทแล้วแต่ศรัทธาที่พี่น้องจะได้ร่วมด้วยช่วยกันทำ นะครับในเวลา 19 นาฬิกานะครับเป็นที่ก็ใกล้ละเป็นต้นไป นะครับจะได้เราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันเอาใครตกปีอะไรมั่งบอกด้วยให้ ปีจอ100%นี่ปีอะไรนะ มาลงนี้นี่ล่ะ เอามาลง ให้เป็นแถวเลยให้อยู่แถวให้อยู่หางแถวเดี๋ยวคนนี้ เอาเข้ามานะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญในตรงนี้เนื่องจากว่าบุคคลทั้งสี่ท่านนี้นะครับทางโหราจีนโบราณได้ทำนายทายทักเอาไว้ว่าเจ้าภาพทั้งสี่ท่านนี้ตกปีชงปีที่ไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นอาจจะเป็นพระพุทธเมตตาอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในโบสถ์แล้วพร้อมกับ องค์พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์อันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พระคุณของ คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นพระพรหมที่อยู่ทางบ้านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคนทั้งสี่ท่านนี้ให้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยเสนียดจังไรให้หายไปจากตัวเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันก็ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนก็ให้หายโชคดีมีชัยร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดปี 2567 นี้เถิดปัญจมาเล ชิโนนาโถ ปัตโต สัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสสิธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังพุทโธล้อมธัมโมล้อมสังโฆล้อมพระเจ้าแสนล้อมอ้อมไปมา16พระองค์อยู่หน้า15พระองค์อยู่หลังสัตตูจังนังอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะอ้าวปักปีเกิดของตัวเองเลยนะ เราเกิดปีไหนปักปีนั้นแหละสะดวกปลอดภัยโชคดีแล้วมีชัยทุกท่านเลยนะอธิษฐานต่อเองเลยนะครับ ฉะนั้นในโอกาสนี้เชิญเลยนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันวันเวลานาทีไม่มีจะคอยใครแล้วนะรถเมล์แหละเรือไฟนั่นไปตามเวลาโอ้เอะเออาจจะว่าปรารถนาชั่วแล้วจะโศกาเพราะว่าเรามาช้าไปดังนั้นรีบเร่งเร็วไวเดี๋ยวก็จะได้เวียนเทียนกันนะครับเดี๋ยวก็จะได้เวียนเทียนกันแล้วล่ะนะครับพี่น้องเอ๋ยนะบุญทานการกุศลตรงนี้นั่นดีแน่เชิญคุณพ่อคุณแม่มามากหลายมาร่วมด้วยช่วยกันทำบุญกันมากมายความสามารถ
ลูกหลานของเรามาเที่ยวกันให้สนุกสนานมีโอกาสร่วมกุศลผลศรัทธา และจาก
นะครับ
ท่องเที่ยวก็มาแจก
มาเสียง
ความขยัน
มา เดี๋ยวครับใครตกปีไหนก็ใช่บอกด้วยนะ ก็บอกว่านับรอบดูแล้ว ใช้ไม่ดีว่างั้นตกปีคอขาด ปีจอนี่ถ้านับรอบแล้วก็ตกคอขาดแน่เลยเนาะ เอาไม้ใส่ ปีมาเสียเอาไม้ใส่ปัจจัยก่อนนะ ฉลูนี่ก็ แต่ปีฉลูนี่ 50% เนาะเอามาได้ทำพร้อมกันเลย ทำตรงนี้ละพร้อมกัน นะ เอาปัจจัยเดี๋ยวรอก่อนรอเพื่อนทำพร้อมกัน อยู่บ้านไหนล่ะเนี่ยมาเนี่ย นะโอ้มาจากกรุงเทพเลยเนาะเอาพี่น้องกรุงเทพเดินทางมา รถอะไรจะกลับเมื่อไหร่อ่ะ โอ้เก่ง กันทุกคนเถิดสาธุปัญจมา เน ชิโนนาโถ ปัตโต สัมโพธิมุตตมัง จัตุสัจจัง ปะกาเสสิ ธรรมจักกังปวัตตยิเอเตนะ สัจวัจเจนะ โหตุเต ชยมังคะลังร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอด เรียนให้เด็กๆนะนั่นแหละนั่นแหละนะครับถ้าเราไม่ตกปีของเราบูชาปีของเราเราก็จะได้เจริญนะครับเจริญรุ่งเรืองกับปีเกิดของเรานะถือว่าบูชาปีเกิดบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ที่ให้เราเกิดมานะครับเอาตอนนี้ต่อกันก็บุญก็บุญไปสวรรค์กับพระป่าเอาไว้พระสารสวรรค์สถานีได้ถึงจุดโค้งนั่นแล้วนี่ไม่เผลอแป๊บเดียวพี่น้อง จากนั้นก็ขอเชิญเลยนะพี่น้อง ร่วมด้วยอนุโมทนาสาธุบุญทานนะครับเมื่อทุกท่านทำบุญแล้วให้สะดวกปลอดภัยโชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศลทางตรงนี้ให้พี่น้องจงมีแต่ลาภยศสรรเสริญเจริญยิ่งประสบสิ่งสุขและประเสริฐศรี จักรพรพิพัฒน์สวัสดีบอกราคีเปรียบจันทร์ดังวันเพ็ญเอ้า นี้แหละนะพี่น้องเอ๋ยอย่าละเลยบุญทานการกุศลนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันทุกคนบุญกุศลนำมาพาเจริญนะครับโอ้เนี่ยดังขึ้นหน่อยเฮ้ยขอบคุณมากเลยทีเดียว กันแล้วใครได้ดอกไม้ ธูปเทียนไปกราบ คารวะหรือว่ากราบนมัสการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกันก่อน มีเสียงได้อยู่เสียงหนุ่มยอดคุณเจ้าเจ้าอยู่ละนะ โทษ รูปหล่อนะครับแดนเซอร์ ที่มากมายสาวสวยๆนะครับเสียงเมื่อคืนบอกว่า คณะเพชร หนองบัวว่าอย่างนั้น สาวน้อยเพชรหนองบัวไม่ใช่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเชิญเลยนะครับพี่น้อง
หลังจากที่เราเวียนเทียน
แวะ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 ใครเหยียบสายครับไม่ใช่
กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้เข้าไปไหว้พระ
นะแวะมาทำบุญกันตรงนี้เลยนะ
ในองค์พระธาตุนะครับ
อธิษฐานแล้วต่อได้เลย
แล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับ
อธิษฐานแล้วต่อนะพี่น้องนะ
หลังจากนั้นเราสามคนพ่อลูก ก็ออกจากวัดพระธาตุหนองบัว
เอาตรวจสอบราศีปีเกิดของพี่น้องถ้าตกปีชงแล้วก็บอกนะ
เพื่อกลับบ้านนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่รับชม
แล้วก็จะทำ
สวัสดีครับ
แก้ชงให้กัน หรือว่าใครอยากจะทราบว่าเราเกิดปีนี้นะตกธาตุอะไรนะเทวดาอาศัยอยู่ที่ต้นไม้อะไรก็อ่านได้เลยนะครับอ่านได้นะครับ